กลายเป็นดราม่ากลางดึกที่หลายคนตกอกตกใจไม่น้อยนะคะสำหรับมายมิ้นท์นารา เจ้าของฉายาพริตตี้อีสานที่ล่าสุดผันตัวมาเป็นแม่ค้าคนดัง ออกมาไลฟ์เปิดใจชีวิตสุดเศร้า เมื่ออาสัวแฟนหนุ่มที่คบหากับเธอนั้นไปมีเรื่องนอกกาย และเธอเป็นคนที่เห็นภาพนั้นกับตาจนลบไม่ออก ทั้งนี้นะคะมายมิ้นท์บอกว่าเรื่องนี้เกิดจากการที่เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมามายมิ้นท์และก็อาสัวและกลุ่มเพื่อนไปเที่ยวผับ เมื่อผับปิดแล้วก็ไปต่อกันที่เล้าแต่เนื่องจากไมมิ้นต้องพาเพื่อนไปง้อแฟน เลยให้อาสัวจองเล้ากันก่อน ซึ่งเล้านี้เป็นแบบส่วนตัวปาร์ตี้กันเฉพาะเพื่อนๆ และเมื่อเปิดเล้าก็จ้างเด็กเอ็นมา 2-3 คน ในตอนนั้นไมมิ้นเมามากจนอาเจียนที่หน้าร้านตลอดเวลา และภาพที่เห็นก็คืออาสัวก็เมา เช่นกัน และก็จูงมือผู้หญิงคนหนึ่งกลับบ้าน ด้วยความที่ไมมิ้นเป็นคนใจกว้างมองว่าเรื่องผู้ชายมีผู้หญิงมา entertain ก็ปกติ จึงอนุญาตให้อาสัวพาผู้หญิงมาดื่มต่อกันที่บ้าน เมื่อมาดื่มกันต่อที่บ้านทางเด็กเอ็นก็ entertain อาสัวแบบจัดหนักจัดเต็มยั่วยวนสุดๆ จนไมมิ้นท้าว่า ถ้าจะทำกันขนาดนี้ก็ไปเปิดห้องให้เลยไหม และกลายเป็นว่าอาสัวรับคำท้าจูงมือทั้งไมมิ้นและพาทั้งเด็กเอ็นขึ้นไปบนห้องนอนจริงๆ ไมมิ้นยอมรับว่าภาพที่เธอเห็นนั้นเกินรับไหวและเป็นภาพที่ติดตา สิ่งที่เห็นตรงหน้าคืออาสัวเริงรักกับเด็กเอ็นบนเตียง และให้ไมมิ้นยืนมองอยู่ปลายเตียง มีการจกกันมีการโอมกันเห็นกันกดหัว พูดไปก็ร้องไห้ไป และอาสัวบอกว่ามันคือการเล้าลมเฉยๆ แต่มิ้นมองว่าเล้าลมอะไรมีการซื้อถุงยางมาเตรียมเอาไว้แล้ว ยอมรับว่าไม่ไหวเลยจึงเดินออกมา ไมมิ้นยอมรับว่าตนเป็นคนใจกว้างมากกับอาสัวนั้นคบหากันมา 8 ปี สร้างทุกอย่างมาด้วยกันทั้งหมดสำหรับเธอถ้าไปกินกันข้างนอกแล้วมาจับได้ทีหลังเธอเข้าใจได้เพราะเป็นเรื่องธรรมชาติ เตียงนั้นเป็นเตียงนอนแบรนด์ดังที่เธอสั่งมา 800,000 บาท สั่งตาดพิเศษเพื่อมานอนกับอาสัวแบบสบายที่สุด แต่กลายเป็นว่าเตียงนั้นกลายเป็นสนามรักระหว่างอาสัวและคนอื่น ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นในบ้าน และทำไมเธอต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ มันเห็นแล้วมันฝังทั้งชีวิต จากนี้จะใช้ชีวิตต่ออย่างไร แค่เห็นภาพมันก็วนมาที่เดิมอยู่แล้ว ทั้งนี้นะคะไมมิ้นบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยทั้งตัวของไมมิ้นและก็อาสัวได้คุยกันทางอาสัวก็ขอโทษและขอโอกาสบอกว่า ถ้าเกิดขึ้นอีกจะยอมออกไปตัวเปล่า แต่ไมมิ้นก็สับสนและไม่โทษเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องของความเมา และเมื่อมีคนมาถามว่าทำไมไมมิ้นไม่กรี๊ดเธอบอกว่าทำเพราะว่าเธอกำลังช็อกนั่นเองสำหรับไมมิ้นนะเขาก็ออกมาปกป้องอาสัวนะบอกว่าตลอดเวลาที่คบกันมา 8 ปีเนี่ยอาสัวไม่เคยมีเรื่องมาทำให้เธอต้องลำบากใจเลย อาจจะมีเรื่องอุบลบ้างแต่ก็นานมาแล้ว เธอมองว่าตอนนั้นต่างคนต่างอยู่ไกลไมมิ้นให้ความสุขอาสัวไม่ได้ เลยไม่ถามเพราะไม่อยากรู้ต่อให้รู้ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะตอนนั้นอาสัวคบกับเพื่อนไฮโซเลยเฮกันไป ประกอบกับอาสัวเป็นคนหัวอ่อนไม่เที่ยวเล้าและนี่เป็นครั้งแรกที่เธอต้องมารับรู้ อาสัวเป็นคนดีกับเธอมาตลอดใส่รองเท้าให้ใส่เสื้อผ้าให้ น้ำดื่มเวลาที่ไมมิ้นอยากได้ ให้อาสัวหยิบให้อาสัวก็หยิบให้นะคะ ซึ่งเป็นแบบนี้สม่ำเสมอมาตลอด 8 ปี ถ้าพลาดครั้งเดียวควรให้โอกาสไหมและเธอก็รักอาสัวมากๆ การเห็นอะไรแบบนี้จึงยากมากๆสำหรับเธอนะคะ